เดินเร็วด้วย
<laughs> เด็กกลัวใช่ไหม
ฝังใจว่าเป็นผีไง
เครื่องลงกี่โมง น่าจะสองทุ่มนิดๆอ่ะ น่าจะสองทุ่มแหละประมาณสองทุ่ม ขึ้นกว่าจะออกมาทุ่มนึง ทุ่มสองทุ่มนิดๆอ่ะ ไม่เป็นไรหนูนั่งแท็กซี่เองได้แป๊บเดียวถึงบ้านแล้วมีป้านกเป็นเพื่อน ไปกับป้านก ไปกับป้านกไปกับป้านกไม่ต้องห่วง
ตามไปสุราษฎร์ไง ก็รีบมาไง
จริงเหรอ พฤษภาหรือเปล่า
พฤษภา ของคุณเกศวันที่อะไรสี่พฤษภา แล้ววันที่สามเราไปใต้
ยังไม่ได้งานแล้วไป
ใต้ใต้วันนี้ใช่เหรอใต้อ่ะ วันที่เท่าไหร่อ่ะ ที่เราไปใต้อ่ะไม่ต้นเดือน
วันนี้พี่จะดูไลน์นะปาจนจบ จะดูแดนเซอร์
สามราชบุรี
จะไลฟ์แบบเรียงแดนเซอร์ให้ดูนะคะ มาปังไปไหนมาปังไปถ่ายรูปน้องแล้ว อยู่ข้างเวทีอะ ลุกขึ้นกี่โมงห้าโมงเย็นจะแม่อีกเก้านาทีเนี่ยกำลัง check sound กันอยู่เนี่ย แล้วอันออกมาแล้วแต่ยังไม่เห็นตัว ถ่ายรูปน้องโบ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านนะคะ ขอ check sound แป๊บหนึ่งนะแม่นะ ขอ check sound ตายแน่เลย คืนนี้กลับไปทำอะไรไลฟ์ไลฟ์ยันพรุ่งนี้เลย ไลฟ์ยันสิงห์บุรีเลย
สิบสิบสิบ
แม่ทานไหมคะ แม่เป็นกาแฟไหมทานไหมคะ
สิบ
ใครทานกาแฟไหมคะ พี่ตูม
ทานกาแฟไหมคะ กลัวนอนไม่หลับไม่ต้องนอนนะแม่ไม่ต้องกลัว <laughs> ใครนอนไม่หลับไปอยู่บ้านหนู
สิบสิบสิบ สิบ
เดี๋ยวน้ำปลามันไม่เดี๋ยวก็ได้
มีคนช่วยแล้ว จะเบิ้ลสองก็กลัวจะค้างเลยค้างไม่ใช่ไม่ใช่ค้างที่นี่นะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เช็คเช็คเจ็ด
สวัสดีแม่อูค่ะ จะได้เดินทริปไปด้วย
เจ็ด
รักน้ำปลาที่สุดโห รักที่สุดเลยจ้ะ สิบพฤษภาไปไหนแม่ สิบพฤษภาไปไหนอะ ตื่นเต้นจ้าแดนเซอร์ยังไม่ออกมา สิบพฤษภาไปไหน
สามพฤษภา
สามพฤษภาราชบุรี งานมะม่วงแล้วสิบพฤษภาไปไหน
สี่พฤษภา
ทีงานภูเก็ต
ภูเก็ต
อืม
ไปทีเดียวเลยราชบุรีเสร็จไปกรุงเทพต่อ
เต็มยัง
เกดอยากได้อะไร คอร์สลดน้ำหนักไหม
ถามถาม
หนูยอกหนูยอก
ภูเก็ตรับกี่คน
ไม่เกินร้อยห้า
แม่วันดีเขาทักไปแล้วใช่ปะ
ร้อยสี่เก้าตอนนี้
กลับเลยไหมคะกลับค่ะ
ซื้อต้นเลย
นั่งในห้องนั้นน่ะมันจุได้ถึงสองร้อย
ซื้อต้นนึงเลย
ใครจะไปวันเกิดภูเก็ตทักภูเก็ตนะคะ
ต้นนึงแล้วนั่งคนเดียวแล้วก็ป้าแมวต้นนึงนั่งคนเดียวจะได้เต็ม
อ๋อที่โรงแรมมารวยไปที่ไหนโรงแรมมารวย
เอาทำไมอ่ะ ใช่เรื่องตลกเลยนะ วันเกิดภูเก็ตก็ยังไม่เต็ม ก็เลยให้ป้าแมวเหมาโต๊ะนึงคนเดียวแล้วก็ให้
วันนี้น้องปลาน่ารักอุ้ยแม่ขอบคุณนะคะ แม่ชมเลยเก่ง ชมต้นหนูนี่ วันไหนไม่สวยรับตัวเองไม่ได้เลย น้องจะไปถึงเชียงรายกี่โมง ใครจะได้ เชียงราย อะไรถอดแหวนให้กันแล้วเหรอวันนี้หนูไม่มีมาสักวง วันนี้หนูไม่มีมาเลยเนี่ย ขอสักวงเนี่ย โอ้ยนิ้วหนูก็เล็ก
และอันขอแล้วนะ
แต่อันพูดทุกวันเลยผมยังไม่ใจอ่อนเลย
โอ้บอกไม่ให้เลยอ่ะ แม่ไปปรับไซส์ได้ อันลูกอันนิ้วใหญ่
เดี๋ยวหนูก็เดี๋ยวหนูก็กรีดไซส์ให้
เพชรบุรีชัดเจนนครศรี นครวันไหนแม่นครวันไหนนะ นครศรีไปวันไหนนะ
นครไปวันไหนนะ
เขาเพิ่งจองตั๋วกันเมื่อวานเนี่ยไปวันไหน
เดี๋ยวหนูดูเดี๋ยวหนูดู
ภูเก็ตเทสมบัติทิ้งแล้ว ภูเก็ตเทสมบัติหมดแล้ว ฝากกระเป๋าก็เปิด สิบพฤษภา สิบพฤษภาไปนคร
สิบพฤษภา
แล้วไปงานล่างที่ไหน
สิบพฤษภานคร
แล้วก็มีที่ไหนอีกฉะเชิงเทรา
นครราชสีมา
โคราช